สวัสดีค่ะทุกคนชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดร้านกาแฟแต่คุณยังไม่รู้สูตรอะไรเลยใช่ไหมคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เขามีร้านกาแฟของเขาอยู่แล้วล่ะแต่เขาอยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาเทคนิคใหม่ๆหรือสูตรใหม่ๆเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลซึ่งมาดามเปิ้ลเขาก็แบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube นะคะสูตรใส่ถุงกระดาษเอ่ยสูตรใส่แก้วเอ่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหรือจะเป็นช่องทางนี้เลยนะคะช่องทางของ fanpage Facebook นะคะมาดามเปิ้ลก็แบ่งปันไปเยอะเช่นเดียวกันนะคะและทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีที่มาที่ไปของคลิปในวันนี้นะคะซึ่งมีเพื่อนๆทาง fanpage Facebook เนี่ยขอสูตรนี้กันเข้ามาอยากให้มาดามเปิ้ลช่วยแบ่งปันสูตรถุงกระดาษให้หน่อยเถอะนะเพราะว่ามาดามเปิ้ลแบ่งปันสูตรแก้วในช่อง fanpage ไปเยอะมากแล้วนะคะทีนี้มาดามเปิ้ลจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้สูตรถุงกระดาษนะคะคือแบบเร่งด่วนเลยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ได้นะคะชื่อช่องแบบเดียวกันเลยค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะเพื่อนๆคนไหนเร่งรีบอยากจะดูด่วนๆเลยเป็นการด่วนเลยลูกค้าสั่งสูตรถุงกระดาษเลยชงไม่เป็นทำยังไงเข้าไปดูในช่อง YouTube ก่อนได้เลยนะคะบางทีมาดามเปิ้ลอาจจะติดนั่นติดนี่ยังไม่ได้ทำให้นะคะแต่มาวันนี้ทำแน่นอนค่ะวันนี้จะพาทำกาแฟโบราณสูตรถุงกระดาษนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาดามเปิ้ลเข้าใจนะคะเพราะว่า คลิปใน YouTube เนี่ยมาดามเปิ้ลทำไว้เยอะมากหลายร้อยคลิปเลยทีนี้บางคนหาไม่เจอเกิดปัญหาหาไม่เจอนะคะก็โอเคไม่เป็นไรหาไม่เจอเดี๋ยวมาดามเปิ้ลพารีรันแบบนี้นี่แหละนะคะก็เป็นการทบทวนความรู้ด้วยนะคะโอเคมา กาแฟสูตรถุงกระดาษนะคะวันนี้พาทำแบบแก้วต่อแก้วนะคะจะได้ง่ายต่อเพื่อนๆหลายๆคนเพราะว่าเท่าที่ซาวเสียงดูนี่เพื่อนๆบางคนหลายๆคนเลยล่ะ จะใช้แบบชงแก้วต่อแก้วกันซะมากกว่านะคะไม่ค่อยมีใครได้ใช้เป็นหม้อต้มสามหลุมแบบของมาดามเปิ้ลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาดามเปิ้ลจะพาทำแบบเป็นแก้วต่อแก้วนะคะกาแฟโบราณแก้วต่อแก้วสูตรใส่ถุงกระดาษมาเพื่อนๆจะต้องมีถุงชงเล็กๆนะคะอันนี้ล้างแล้วตากแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทบทวนนะคะมือใหม่นะคะถุงชงแบบนี้หรือแม้กระทั่งพี่ๆป้าๆน้าๆคุณแม่ที่ซื้อแบบนี้ไปใช้ทำกินที่บ้านเราจะไม่เอาถุงชงไปซักซันไลหรือซักผงซักฟอกนะคะ เขาจะไม่ซักกันแบบนั้นเขาจะซักกับน้ำเปล่าแล้วลวกน้ำร้อนแล้วก็เอาไปตากแดดจะไม่เอาน้ำยาสารเคมีใดๆมาซักนะคะเพราะเวลาที่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาเอามาทำกินใหม่เอามาชงกินใหม่กินแฟบกระจายเลยจ้ะนะโอเคนะเขาล้างน้ำเปล่ากันนะคะแล้วก็ตากแดดมา กาแฟโบราณถุงกระดาษนะคะทำยังไงมาดามเปิ้ลก็ใช้กับผงกาแฟโบราณของมาดามเปิ้ลเองนะคะคุณตักกาแฟโบราณลงไปที่2ช้อนโต๊ะนะคะ มีเทคนิคเล็กๆนิดนึงคือถ้าคุณจะชง แบบใส่แก้วต่อแก้วที่ไม่ได้ใช้โถชง ที่ไม่ได้ใช้โถชงแบบนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องตักกาแฟให้มันพูนช้อนมากมันจะทำให้กาแฟเข้มเกินไปแล้วก็ขมเกินไปไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟถ้าเราชงแบบแก้วต่อแก้วนะคะไม่ต้องตักพูนมาก อย่างนี้นะคะปกติเวลามาดามเปิ้ลพาชงแบบใส่โถชงมาดามเปิ้ลพาตักพูนอย่างนี้เลย นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเราชงแก้วต่อแก้วเพื่อนๆนึกตามนะคะเราชงแก้วต่อแก้วแล้วเราใช้น้ำร้อนแค่นิดเดียวเองอะใช้น้ำร้อนแค่200 ml เนี่ย นะคะแล้วคุณใส่กาแฟลงไป2ช้อนพูนๆมันจะขมเกินไปนะเพราะฉะนั้น ทำตามแบบนี้นะคะก็คือตักกาแฟมา2ช้อนโต๊ะแต่คุณสะบัดออกมาเหลือแค่นี้ก็พอค่ะ นี่อย่างนี้นะคะใส่ลงไปในนี้ค่ะในถุงกรองของเรา2ช้อนสะบัดค่ะประมาณอย่างนี้ นะคะ คือไม่ต้องพูนแบบนี้แล้ว ถ้าจะตักใส่โถชงตักพูนได้เลยนะคะ แต่นี้เราตักแก้วต่อแก้วแก้วต่อแก้วเรานึกตามว่าเราใช้น้ำนิดเดียวอะใช้น้ำไม่เยอะเท่าโถชงเราก็ต้องตักแค่นี้นะคะโอเคมาทีนี้ ขอน้ำร้อนที่200 ml ค่ะตักน้ำร้อนมาที่200 ml นะคะ สูตรถุงกระดาษ ตักน้ำร้อนที่200 ml นะคะสูตรถุงกระดาษนะคะเพื่อนๆที่ไม่มีกระบวยตักเหมือนอย่างมาดามเปิ้ล เพื่อนๆใช้วิธีแบบนี้เลย แป๊บหนึ่งนะ ปกติถ้าใช้หม้อ3หลุมคุณจะต้องมีตัวนี้ นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วไม่มีคุณก็ต้องใช้วิธีนี้ใช้แก้วตวงแบบนี้200 ml นะคะ ขอเคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง200 ml เทลงไปค่ะแล้วก็เทสลับไปมาด้วยนะคะ เทสลับไปสลับมาเดี๋ยวขออนุญาตกดกล้องลงแป๊บนึง กดกล้องลงหน่อย เทสลับไปมา5ครั้งนะคะ ต้องเทนะคะไม่เทไม่ได้นะคะมาดามย้ำตลอด นะคะต้องเทสลับไปมา5ครั้ง ถ้าคุณอยากจะเป็นมืออาชีพอ่ะคุณก็ต้องเดินตามทางที่มืออาชีพเขาทำนะคะนึกออกอยู่เนาะ ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เทสลับไปมามาดามเปิ้ลขอพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงมีหลายๆคนถามมาว่ามาดามเปิ้ลถ้าเกิดว่าหนูจะเข้าคอร์สเรียนออนไลน์กับพี่อ่ะหนูต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างแรกเลยเอาพื้นๆก่อนนะคะที่เพื่อนๆจะเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์กับมาดามเปิ้ลสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีพื้นฐานเลยเนี่ยแก้วชงแบบนี้แล้วก็ถุงชงแบบนี้นะคะที่จะต้องมีพื้นฐานเลยนะคะแล้วก็ช้อนชาแล้วก็ช้อนโต๊ะซื้อที่แมคโครค่ะ นะคะถ้ายังไม่สะดวกซื้อนะคะใช้ช้อนแกงของเราช้อนตักแกงบ้านเราช้อนสั้นนะคะใช้แทนได้นะคะมาดามเปิ้ลยังไม่อยากให้เพื่อนๆซื้ออะไรในช่วงแรกๆมากนะคะมันคือถ้าเราลงทุนอะไรในช่วงแรกมากเกินไปมันเป็นการจมทุนนะคะเรายังไม่รู้เลยว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงเนาะ คือเบื้องต้นเลยเพื่อนๆจะต้องมีถ้าจะเข้าเรียนออนไลน์กับมาดามเปิ้ลนะคะเพื่อนจะต้องมีถุงชงมีแก้วชงแบบนี้นะคะขนาด250 ml นะ แล้วก็แก้วตวง ขนาด 45 ml ดูดีๆนะคะแก้วตวงต้องมีขนาด 45 ml นะโอเคแล้วก็นี่แหละช้อนชากับช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีช้อนโต๊ะแบบนี้ใช้ช้อนแกงช่วยได้นะคะโอเคทีนี้พอมาดามเปิ้ลกลับไปกลับมาได้5ครั้งแล้วนะคะ เราก็เอาแต่เฉพาะกาแฟเรา เพราะว่าเพื่อนๆบางคนยังไม่พร้อมที่จะซื้ออุปกรณ์ครบทุกอย่างจริงๆเพื่อนๆใช้วิธีทยอยซื้อเอาก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆที่จะเปิดร้านใหม่ ทีนี้ เราก็มาใส่น้ำตาล ตักน้ำตาลนะคะ ตักน้ำตาลไปที่1ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งได้ค่ะ คลิปก่อนๆที่แล้วมามาดามเปิ้ลสอนตักน้ำตาลไป1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะใส่1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้หรือ1ช้อนโต๊ะครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะมันเป็นสูตรถุงกระดาษเราพัฒนาได้ตลอดค่ะสูตรไม่มีคำว่าตายตัวนะคะเราสามารถปรับได้นะคะจะใส่1ช้อนโต๊ะพูนๆก็ได้หรือจะใส่1ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้นะคะไม่ผิดเรื่องความหวานไม่มีตายตัวนะคะคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเลย ว่าแล้วเชยเยมาดามเปิ้ลลืมจริงๆด้วย ลืมเอานมมาจากตู้เย็นรอแป๊บนึง รอได้อยู่แหละก็เพื่อนเป็นคนขี้ลืมอ่ะ <laughs> โอ้ยมาดามเปิ้ลเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอโทษขอโทษ โอ้ยมาดามเปิ้ลเอ้ยฉันละเบื่อเธอจริงๆเลยเธอนี่ความซุ่มซ่ามความขี้หลงขี้ลืมยกให้เธอเถอะค่ะ <laughs> เพื่อนคุณเป็นแบบนี้แหละ <laughs> เอ้ามาใส่นมนี่อุตส่าห์ก้มตามกล้องนะเนี่ยกลัวเพื่อนไม่เห็นตรงนี้ ก้มมาใส่นมข้นลงไป1แก้วเป๊กขนาดแก้วเป๊กเป็นขนาด 45 ml ให้เพื่อนๆใส่เต็มแก้วเป๊กนี้นะคะ นมมาดามเปิ้ลแช่เย็นมาเนาะมันจะหนืดสักหน่อยรอหน่อยนะ ใส่ลงไป1แก้วเป๊กนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ1แก้วเป๊ก1แก้วเป๊ก นี่นะแช่เย็นแล้วมันก็จะหนืด ก็ลืมมาออกมาไง เป็นอย่างนี้แหละเย็นมาดามเปิ้ลน่ะ <laughs> แก่แล้วก็เลอะเลือนโอ้ยฉันระเบื่อตัวเองจริงๆเลย อ้าวนี่ละ1แก้วเป๊กเนี่ยใส่ลงไปเลยสูตรถุงกระดาษเพราะว่าน้ำแข็งมันเยอะ เนี่ยขนาด 45 ml เนี่ยใส่เต็มแก้วเป๊กนี้สำหรับสูตรถุงกระดาษ ซัดลงไป ความหวานลดได้นะคะลดได้เพิ่มได้ไม่ผิดเลย แล้วก็นมข้นจืดอีก1แก้วเป๊ก ซัดมันลงไป นี่ละกาแฟโบราณแล้วโบราณของจริงด้วยวันนี้ใส่ถุงกระดาษด้วยถุงกระดาษอันนี้แชร์เฉพาะของมาดามเปิ้ลนะคะร้านอื่นๆส่วนใหญ่เขาจะใช้ที่ 7x11 แต่ร้านมาดามเปิ้ลใช้ถุงขุ่นขนาด 8x12 นะคะ ของมาดามเปิ้ลใช้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ตามหรือไม่ใช้ตามอันนี้ไม่ fix นะคะใช้ 8x12 ถุงขุ่นนะคะ ตักน้ำแข็งมา2ตัก ที่ตัก โอ้ยไปหมดแล้วสมอง ตักออกมา มาดามเปิ้ลตักไม่ค่อยถนัดเด้อเพราะว่าเราปกติใช้ถังน้ำแข็งเนาะอันนี้มันเป็นกระติกไงมันก็เลยไม่ค่อยถนัดจริงๆอ่ะถ้าเป็นถังน้ำแข็งมาดามเปิ้ลตัก2ตักนะคะ แต่นี้มันความกว้างของปากถังน้ำแข็งมันไม่ได้ เราตักจนเรารู้อ่ะ นี่ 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 นี่นะคะแล้วก็เทใส่เลย เทใส่ลงไปเลยแบบนี้เพื่อนๆก็ราดนมลงไปเนี่ยโบราณของแท้นี่แหละเขาเรียกกาแฟโบราณของแท้เลย นะคะ แล้วก็คือเพื่อนๆขอสูตรถุงมานี่มาดามเปิ้ลยิ้มแก้มปีเลยเพราะอะไรรู้ไหม มาดามเปิ้ลแจ้งเกิดมาจากกาแฟถุงกระดาษนี่แหละ แจ้งเกิดมาจากกาแฟถุงกระดาษแล้วพัฒนาตัวเองการชงกาแฟใส่แก้วขึ้นมาเรื่อยๆจนมีทุกวันนี้นี่แหละ ใส่นี่ ถุงกระดาษข้างในถ้าให้มันเขียนคำว่า150กรัมนะคะมันจะหนาหน่อยถ้าเกิดไม่ใช่150กรัมมันจะบางเวลาที่เพื่อนๆเอาถุงใส่ลงไปแบบนี้มันขาดแควกออกเลยนะคะ150กรัม แล้วถุงข้างนอกนี้ถุงหิ้วนี่คือถุง 6x14 นะ วันนี้ฉันสอนฉันเหมือนฉันตะเบงจังเลยวันนี้ <laughs> กลัวจะไม่รู้ปัวสิคะรออะไรล่ะ ได้เวลาแล้วสิยินมาดามเปิ้ล <laughs> แม้แต่กาแฟถุงกระดาษดิฉันก็ดัดจริตชิมได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ สุดยอด ลองเอาไปทำเลย ลองเอาไปทำดูนะคะปรับหวานเพิ่มหวานได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองเอาปรับใช้ดูนะสำหรับสูตรถุงกระดาษเห็นมีคนขอเข้ามากันเยอะเลยมาดามเปิ้ลยังไม่ได้ทำให้เลยเพราะว่าเห็นว่ามันมีใน YouTube เยอะแล้วอะเนาะโอเคยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งให้เพื่อนๆทุกคนแน่นอนเลยค่ะ ศักดิ์ชัยถ่ายภาพสุวรรณภารายงานขอบคุณคุณหมอพรทิพย์แต่งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มั่ว